สวัสดีค่ะ ข่าววันนี้เนี่ยกลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะเรียกได้ว่าจะสะเทือนใจดี หรือว่าจะต้องดีใจดี คือเรียกได้ว่าแอดคนนี้เนี่ยต้องหลั่งน้ำตากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เรากำลังจะสูญเสียสามีมโนไปอีกคนหรือเปล่า เอ๊ะ มันยังไงกัน มันยังไงกันกับพระเอกหนุ่มคนนี้เลย ลีมินโฮค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีข่าวคราวที่แบบ เอ๊ะ กำลังซุ่มคบกับใครอยู่หรือเปล่านะ เอ๊ะ มีคนตาดีจับโป๊ะได้ว่า เอ๊ะ ทำไมคนนี้เขาถึงโพสต์ภาพเหมือนๆกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปดูค่ะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือใครค่ะแม่ เปิดว่าความสวยนะคะของ Miss Korea ปี สองพันสิบ ค่ะ หญิงสาวที่สื่อเวียดนามเนี่ยลงข่าวลือจับผิดเบอร์แรงว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นหวานใจของหนุ่มลีมินโฮก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือเธอคนนี้เลยค่ะ ชองโซราค่ะ เธอได้ตำแหน่งนางงามเกาหลีใต้ปี สองพันสิบ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Miss Korea ปี สองพันสิบ ไปครอบครองได้สำเร็จค่ะ ซึ่งนอกจากเธอเนี่ยจะเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาสวยมากๆแล้ว เธอยังมีรูปร่างที่ perfect มากๆอีกด้วยค่ะ ด้วยสัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบหก ส่วนสูงเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสอง กิโลกรัม เรียกได้ว่าสวยมากแม่ดูจากรูปแล้วนะคะ อีกทั้งเนี่ยโปรไฟล์ของเธอเนี่ยเลิศ มากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยสามารถพูดได้ถึง สี่ ภาษา ทั้งภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเธอยังมีดีกรีเป็นถึงนักเรียนนอก เพราะว่าเธอเนี่ยจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัย ยู ซี Riverside ในประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย แถมคุณพ่อของเธอ เรื่องนี้คือปังปุริเยวัตานาเบะไอโกะมากๆ เพราะว่าคุณพ่อของเธอเนี่ยเป็นอดีตประธานหอการค้าอีกด้วยค่ะ แล้วก็ล่าสุดสดๆร้อนๆเลย มีข่าวลือสะพัดแบบหนาหูมากๆเลยนะคะว่าชองโซราเนี่ยกำลังซุ่มเดทกับสามีมโนที่สาวๆทั่วโลกอย่างเรารู้จักกันนั่นก็คือหนุ่มลีมินโฮนั่นเองค่ะ ซึ่งเหตุเนี่ยเกิดจากการที่เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยได้จับสังเกตว่าทั้งคู่เนี่ยไปเที่ยวในสถานที่เดียวกัน แถมยังลงรูปในสถานที่ที่คล้ายๆกัน แม้ว่าจะเว้นคนละวันคนละเวลาก็ตามค่ะ แต่ทำให้หลายๆคนเนี่ยอดสงสัยไปไม่ได้ว่า เอ๊ะ ทำไมทั้งคู่เนี่ยถึงได้ลงรูปที่มันคล้ายๆกันแบบนี้ ก็เลยมีหลายๆคนเนี่ยนะคะกำลังแบบจับโป๊ะได้ว่า แอบเดทกันอยู่หรือเปล่านั่นเองค่ะ ซึ่งข่าวดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นเทรนด์ในประเทศจีนแล้วก็ประเทศเวียดนามเลยค่ะ เพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยไล่จับสังเกตหลักฐานการออกเดทของทั้งคู่อย่างหลากหลายเลย เช่นในวันที่ แปด เดือนแปด ลีมินโฮเนี่ยได้โพสต์รูปภาพของการไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์ อีกหนึ่งวันต่อมาชองโซราก็ได้โพสต์สตอรี่ของเธอใน Instagram ในสถานที่แห่งเดียวกันนี้โดยบังเอิญค่ะ หรือเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ลีมินโฮและชองโซราได้โพสต์ภาพการเดินทางที่เมืองอันซา จังหวัดคยองกี ส่วน จี คิว Stylist ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของลีมินโฮเนี่ยได้โพสต์ภาพดังกล่าว หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเธอก็รีบลบโพสต์ดังกล่าวทันทีเลยล่ะค่ะ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยจับโป๊ะกันได้ต่างๆนานานะคะ เราก็ต้องมารอดูไม่ว่าจะเป็นสื่อจากทาง Dispatch ที่เอารูปอะไรมาฟาดหน้าพวกเราหรือเปล่า หรือว่าต้นสังกัดของทั้งสองฝ่ายนะคะ ว่าทั้งคู่เนี่ยแอบซุ่มคบกันอยู่หรือเปล่า แต่ว่าข่าวนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นแค่ข่าวลือนะ เรียกได้ว่าเราทุกคนเนี่ยยังมีความสุขกับหลัวมโนของเราได้อยู่ ถึงแม้ว่าหลัวมโนของเราเนี่ยจะมีแฟนหรือมีอะไรก็ตามแต่ แต่เราก็ยังจะเป็นทีม support ให้กับหลัวของเราเสมอใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าแฟนๆเราเนี่ยน่ารักเสมอค่ะ ยังไงเนี่ยก็ใจหนึ่งก็อ่ะคือถึงอายุที่เขาจะมีได้แล้วล่ะ อีกใจหนึ่งก็ อ่ะอย่าเพิ่งมีเลยดีกว่า อ่ะยังไงก็แล้วแต่พวกเขาทั้งสองคนละกันค่ะ ยังไงเราก็มาจับตาดูกันต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้า หรือว่ามีข่าวคราวอะไรอีกเนี่ย ข่าววันนี้เนี่ยก็จะรีบหยิบจับมาอัปเดตให้ได้ฟังกันเลยละค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีเรื่องให้ต้องเผือกกันอีกยาวๆไปเลยละค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ